สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับครูชื่อครู Nakin Satchakett นะครับ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับฟังก์ชัน Exponential แล้วก็ฟังก์ชัน Logarithm นะครับเอาละครับก่อนที่เราจะวิ่งไปที่ฟังก์ชัน Exponential นะครับ ครูขอทบทวนเนื้อหาเดิมของเราก่อนนะครับ ว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันมากน้อยแค่ไหน อาจจะไปช้านิดนึงนะครับ แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำให้เราเข้าใจเรื่องฟังก์ชันมากขึ้นแน่ๆนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นมาพูดเรื่องฟังก์ชันก่อน ฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันก็คือโดเมนนะครับ1ตัว จับกับ range 1ตัวนะครับโดเมน1ตัวจะจับกับ range ได้เพียงตัวเดียว โดเมนคืออะไร โดเมนก็คือตัวหน้านะครับ range ก็คืออะไร range คือตัวหลังนะครับ ในที่นี้จะพูดถึงคู่อันดับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีเซตอยู่เซตหนึ่ง เช่น 2 3 4 5 7 8 แบบนี้เป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันหรือเปล่า เป็นนะครับ เพราะอะไร เพราะ 2 จับกับ 3 เขียนแบบนี้เลย เพราะ 2 จับกับ 3 4 ก็จับกับ 5 7 ก็จับกับ 8 นะครับ หมายความว่าตัวหน้าเนี่ยจับกับตัวหลังได้แค่ตัวเดียว โอเคนะครับ ทีนี้ลองเขียนให้อยู่ในรูปของการบอกเงื่อนไขดูบ้างนะครับเดี๋ยวครูขอเขียนให้อยู่ในรูปเงื่อนไขนะครับ เช่นครูบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ของ y เท่ากับ 2x บวก1นะครับ y เท่ากับ 2x บวก1เนี่ยเราเขียนความสัมพันธ์ได้ยังไงนะครับ เราก็บอกว่าถ้า x เป็น 0 y เป็นเท่าไหร่ฮะว่า x เป็น 0 y เป็น 1 ครับ x เป็น 1 x เป็น 1 2 1 เป็น 2 บวก 1 ก็เป็น 3 x เป็น 2 2 2 4 บวก 1 เป็น 5 x ติดลบได้ไหม x ก็ติดลบได้ครับ ถ้า x เป็นลบ1ลบ1คูณ2ก็ได้ลบ2ลบ2บวก1ก็ได้ลบ1ครับสมมุติว่าเอามาแค่นี้ ครูจะพบว่าตัวนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเส้นตรงนะครับ แล้วผมก็ขอพลอตเลยนะครับ 0 1 อยู่ใน x 0 y 1 อยู่นี่ 1 3 อยู่ตรงไหน x 1 y 3 2 5อยู่ตรงนี้ลบ1ลบ1แบบนี้ เราจะได้ความสัมพันธ์แบบนี้นะครับพลอตกราฟได้แบบนี้ จะพบว่า เส้นตรงเนี่ยเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันเพราะอะไร เพราะ x 1 ตัวจับกับ y แค่ตัวเดียว คือ 0 จับกับ 1 1 จับกับ 3 2 จับกับ 5 แล้วก็ลบ 1 ก็จับกับลบ 1 นะครับ แบบนี้เป็นความสัมพันธ์แบบ one to one function แบบนี้ครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง y เท่ากับ x ยกกำลังสองเนี่ย นักเรียนหลายคนน่าจะคุ้นเพราะมันก็คือพาราโบลานั่นเองนะครับ X 0 x 0 y 0 ครับ x 1 y 1 x 2 2 ยกกำลังสองเป็น 4 x ติดลบได้ไหม ได้ x ลบ 1 y y ก็เป็น 1 x ลบ 2 y ก็เป็น 4 แบบนี้ พอเอามาพอดกราฟ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ 0 0 1 1 2 4 ลบ 2 4 แบบนี้ครับ เราจะพบว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชัน เพราะอะไรครับ เพราะ 0 จับกับ 0 ครับ 1 ก็จับกับ 1 ครับ 2 ก็จับกับ 4 ลบ 1 ก็มาจับกับ 1 นะครับ ลบ 2 ก็จับกับ 4 เราจะสังเกตว่าตัวหน้า 1 ตัวจับกับตัวหลังได้เพียงตัวเดียวนะครับ ซึ่งก็ตรงตามเงื่อนไขนะครับ แสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชัน เพราะว่าเรานิยามแค่ตัวหน้า เราไม่ได้นิยามตัวหลังนะครับ แบบนี้เราเรียกว่า many to one function โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูอีกแบบหนึ่งครับ x เท่ากับ y ยกกำลังสองนะครับ x เท่ากับ y ยกกำลังสองเขียนเป็นคู่อันดับได้ว่าเขียน y ก่อนแล้วกัน y 0 y 0 0กำลังสองก็ 0 ครับ y เป็น 1เขียนข้างหลังก่อนนะครับ y เป็น 1 x ก็เป็น 1 ครับ y ติดลบได้ไหม y เป็นลบ 1 x ก็ยังเป็น 1 อยู่ y เป็นลบ2เอาตัวทีเอา y เป็น 2 ก่อน y เป็น 2 x เป็น 4 y เป็นลบ 2 x ก็เป็น 4 เหมือนเดิม เราจะได้ว่ากราฟเป็นแบบนี้ครับ เป็นพาราโบลาตะแคงนะครับ จากเหตุการณ์นี้เราจะพบว่า 0 จับกับ 0 ครับ 1 ก็จับกับ 1 ดูเหมือนจะเป็นฟังก์ชันนะครับ แต่ 1 นอกจากจะจับกับ 1 1 ตัวเนี้ยยังมาจับกับลบ 1 ด้วย แบบนี้ครับ 4 นอกจากจะจับกับ 2 4 ยังมาจับกับลบ 2 ด้วยนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ แบบนี้คือไม่เป็นฟังก์ชัน สังเกตดูดีๆ ถ้าลากตั้งแล้วตัด 2 จุดเมื่อไหร่ ไม่เป็นฟังก์ชันครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชัน ลากตั้งตัดจุดเดียว ลากตั้งตัดจุดเดียว นี่ก็คือวิธีการดูว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะเรียนนะครับ ยังมีอีกแบบหนึ่งหน้าตาของมันเป็นแบบนี้ นอกจากมันจะมี y เท่ากับ 2x บวก 1 y เท่ากับ x กำลัง2แล้ว ยังมีรูปแบบหนึ่งก็คือ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าหน้าตาแบบนี้ จะถือว่าเราจะเรียกมันว่าฟังก์ชัน expo นะครับ exponential นะครับเอาละครับที่เรามาดูว่าฟังก์ชัน exponential เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ฟังก์ชัน exponential นะครับ หน้าตาของมันนะ ยกตัวอย่าง y เท่ากับ 2x บวก 1 หน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้ y เท่ากับโทษที y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x นะครับ ขอพอดกราฟเลยนะครับ 1 2 3 4 ตึ๊บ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 โอเค x 0 x 0 2กำลัง 0 ได้ 1 ครับ ดังนั้นเราจะได้พิกัด 0 1 ครับ x 1 2 2 ยกกำลัง 1 ก็ได้ 2 ครับ x 1 ได้ 2 x 2 2กำลัง 2 ได้ 4 x 2 ได้ 4 x ติดลบได้ไหม x ติดลบ x 2กำลังลบ 1 ก็เป็น1ส่วน2ครับ แบบนี้ครับ x เป็นลบ2ก็ได้เป็น1ส่วน4ครับ แบบนี้ครับ ดังนั้นหน้าตาของฟังก์ชัน exponential จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาที่แท้จริงของมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้ลักษณะของฟังก์ชัน exponential นะครับ นักเรียนหลายคนที่ผ่านช่วงวิกฤตโควิด ซึ่งทำให้เราต้องมาเรียนแบบนี้เนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ มันแทบจะบอกได้ว่าอยู่ในชีวิตของเรานั่นเอง มาดูตัวแรกนะครับ การเพิ่มขึ้นของจำนวนแบคทีเรียนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่ามาดูครับ การเพิ่มขึ้นของแบคทีเรียเปิดยังไงเนี่ย
Bacteria reproduce very simply and rapidly by doubling their contents and splitting in two.
จะสังเกตว่าจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น
Just one bacterium, dividing every 20 minutes, could produce nearly 5,000 billion billion bacteria in one day.
8 จาก 8 เป็น 16 นะครับ เพิ่มขึ้นแบบ ทวีคูณนะครับ ดังนั้นการเพิ่ม ขึ้นจะเร็วมากๆนะฮะ นอกจากการเพิ่มขึ้นแบบของแบคทีเรียแล้วนะครับ ยังมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวหนึ่งครับ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ คุ้นมากเลยและถูกนำมายกตัวอย่างทางสถิติเต็มไปหมดเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ในช่วงแรกๆผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นมาช้าๆช้าๆนะครับ เห็นไหมฮะ ช่วง 30 วันแรกนะครับ อันนี้คือผู้ติดเชื้อโควิดนอกประเทศจีนนะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บนะครับ เลขยกกำลังมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ กราฟเป็นแบบนี้ มันเป็นลักษณะของฟังก์ชัน exponential แล้วทางการแพทย์นะครับ ในการคำนวณผู้ติดเชื้อในอนาคตที่ทำให้เราต้องปิดเมืองเนี่ย เกิดจากการคำนวณโดยใช้ฟังก์ชันนะครับ พบว่าอันตรายแน่นอนถ้าเกิดเรายังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับ ดังนั้นเราจะไม่ต้องปิดเมืองนะครับ แล้วก็ social distance นะครับนำมาสู่การเรียนของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นมันก็เกิดจากความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ของเรานะครับ ในการพยากรณ์อนาคตนะ เอาละ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ แล้วนิยามของฟังก์ชัน expo คืออะไรนะครับ ฟังก์ชัน expo นะครับ มีนิยามอยู่นิดหนึ่งนะครับ โดยบอกว่าเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบ x y หมายความว่าเป็นคู่อันดับ โดยเป็นความสัมพันธ์ x ต้องเป็น r และ y จะต้องเป็น r บวกเท่านั้น ความสัมพันธ์ของมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a ต้องมากกว่า 0 และ a ห้ามเป็น 1 เพราะอะไรเรามาดูกัน ขอยกตัวอย่าง y เท่ากับ a คือจำนวนจริงใดๆให้เป็น 2 ยกกำลัง x ถามว่า x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็นได้ทุกค่าครับ เป็นได้ทุกค่านะครับ นั่นก็คือ x เป็น r นั่นเอง เมื่อ x เป็นได้ทุกค่าแล้ว y ล่ะ ถามเลย y ทำไมถึงต้องเป็นบวกนะครับ y ติดลบได้ไหม ไม่ได้ครับ ถ้า x ไม่มี 2 ยกกำลังอะไรแล้วติดลบครับ ดังนั้น y จะต้องเป็น r บวกเท่านั้นนะครับ แล้วทำไม a ถึงต้องมากกว่า 0 นะครับ สาเหตุที่ต้องให้ a เนี่ยมากกว่า 0 เพราะว่าอะไร ถ้า a ติดลบยกตัวอย่าง y เท่ากับลบ 2 ยกกำลัง x หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ครับ x เป็น 0 ก็ได้ 1 x เป็น 1 x เป็น 1 y ก็เป็น 1 ส่วน 2 แบบนี้ครับ x เป็น 2 y เป็น 4 ครับ ใช่ไหมฮะลบ2กำลัง 2 y ก็ดีขึ้นมา 1 2 3 4 x เป็น 3 ลบ2ลบ2ยกกำลัง 3 ก็ได้ลบ8ครับ แบบนี้ครับ ถ้า x เป็นลบ1นะครับลบ2ยกกำลังลบ1ก็ได้ลบ1ส่วน2ครับ แบบนี้ครับ กราฟพอพอตไปเรื่อยๆแล้วนะครับ กราฟจะเป็นแบบนี้ พอกราฟเป็นแบบนี้ถามว่ากราฟแบบนี้เป็นฟังก์ชันไหมเป็นนะครับ แต่ inverse ของมันจะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ พอ inverse ของมันไม่เป็นฟังก์ชัน ซึ่งจริงๆเราก็ต้องเรียน inverse ของมัน ซึ่งมันก็เป็นฟังก์ชัน Logarithm นะครับ ซึ่งการที่มันไม่ใช่ one to one ฟังก์ชันทำให้ inverse เนี่ยไม่เป็นฟังก์ชัน เขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน เราก็อยากจะเรียนตัว inverse ของมันด้วย ก็เลยกำหนดฟังก์ชันไว้ว่าไอตัวเนี่ยไอตัว a เนี่ยให้มันเป็นบวกเท่านั้นนะครับ ให้มันเป็นบวกเท่านั้นเพื่อให้มันยังมี inverse อยู่นะครับ และทำไม a ถึงต้องห้ามเป็น 1 เหตุการณ์เดียวกันครับ ถ้า a เป็น 1 หมายความว่า y เท่ากับ 1 ยกกำลัง x กราฟเป็นแบบนี้ครับ เป็นฟังก์ชันครับ แต่ inverse ของมันก็ไม่เป็นฟังก์ชันครับทำให้มันไม่มีค่า log นั่นเอง คือหา inverse ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ดังนั้นมาดูต่อเลยนะครับ ดังนั้นสมการของฟังก์ชัน exponential จะมีลักษณะคร่าวๆอยู่แบบนี้ครับ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x นะครับ y เท่ากับ 3 กำลัง x y เท่ากับ1ส่วน2กำลัง x y เท่ากับ1ส่วน3ยกกำลัง x แบบนี้ y เท่ากับ 2กำลัง x เป็นแบบนี้ครับ y เท่ากับ 3 เป็นยังไง ก็คล้ายๆเดิมครับ แต่พุ่งขึ้นเร็วกว่า y เท่ากับ1ส่วน2กราฟวิ่งแบบนี้ y เท่ากับ1ส่วน3กราฟเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ดังนั้น ตัวเนี้ย เรามองอีกรอบดีๆนะครับ โทษทีครับ ตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบน จะสังเกตว่าการที่กราฟ x เพิ่มขึ้น y เพิ่มขึ้น แบบนี้เราเรียกว่า ฟังก์ชันเพิ่มครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ a เนี่ยเป็นเศษส่วนนะครับ ถ้า a เป็นเศษส่วนเมื่อไหร่ มันก็คือ ฟังก์ชัน ลด นะครับ อันนี้คือเราดูคร่าวๆก่อน เอาละครับ คราวนี้เรามาดูแบบจริงจังกันบ้าง อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ เปิดเอกสารนะครับ เอกสารจะมีให้เราพอตกราฟตัวนี้นะครับ y เท่ากับ2กำลัง x และ y เท่ากับ3ยกกำลัง x y เท่ากับ2กำลัง x เราลองพอตดูครับ x 0ถ้า x เป็น0 2กำลัง0ได้1ครับ ถ้า x เป็น1 2กำลัง1ได้2ครับ ถ้า x เป็น2 2กำลัง2ได้4 x ลบ1 2กำลังลบ1ได้1ส่วน2 x ลบ2ก็ได้1ส่วน4พอตกราฟ ตัวนี้ด้วย สีน้ำเงินนะครับ x 0 y 1 x 1 y 2 x 2 y 4 x ลบ1 y 1ส่วน2 x ลบ2 y 1ส่วน4กราฟ เป็นแบบนี้ครับ พุ่งแบบนี้ครับ นี่ฮะ ทีนี้ เรามาดูอีกตัวหนึ่ง y เท่ากับ3กำลัง x x 0 y 1เหมือนกัน x 1 y 3 x 2 y 9 x ติดลบได้นะครับ y ก็ยังเป็นเท่าไหร่ครับ1ส่วน3 x ลบ 2y 1ส่วน9เอามาพอตครับ x 0 y 1 x 1 y 3 x 2 y 9 x ลบ1 y 1ส่วน3กราฟ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่า ถ้า เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อไหร่ก็ตามที่ x เนี่ยมากกว่า0คือทางบวกนะครับ y เท่ากับ3กำลัง x เนี่ยจะมากกว่า y เท่ากับ2กำลัง x เนี่ยฝั่งขวาคือ3กำลัง x จะมากกว่า2กำลัง x เห็นไหมฮะ สีแดงมันขึ้นมาข้างบนแต่พอมาอยู่ฝั่งซ้ายเราพบว่าอะไร อันนี้คือบวกนะคือ x เป็นบวกแต่พอ x ติดลบนะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ คือ2กำลัง x 2กำลัง x คือตัวไหนฮะสีน้ำเงินเนาะผมขอแทนด้วยสีน้ำเงินแล้วกัน2กำลัง x ดันมากกว่า 3 ยกกำลัง x เห็นไหมครับ เพราะสีน้ำเงินอยู่สูงกว่าเห็นไหม อ่ะทีนี้มาดูต่อครับ ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ มันแตกต่างกันตรงไหน เมื่อสักครู่นี้อ่ะฝั่งนี้คือฟังก์ชันเพิ่มเห็นไหม x เพิ่ม y เพิ่มนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็คือ a เนี่ยตัว a เนี่ยติดลบ เอ้ยโทษทีครับ a เนี่ยเป็นเศษส่วนที่ไอ้คำว่าเศษส่วนนี่คือเศษส่วน ที่น้อยกว่า1นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอดเลยแล้วกันนะครับ ถ้า x เป็น 0 1ส่วน2กำลัง0ก็ได้ 1ครับ x เป็น 1 ได้1ส่วน2ครับ x เป็น 2 ได้1ส่วน4 x ติดลบได้ครับ x ลบ1 y เป็น2ครับ x ลบ2 y เป็น4เอาพอดกราฟเลย สเกลมันดูอันนี้เนาะขอเพิ่มสเกลนี้เป็นใหญ่ขึ้นแล้วกันนะครับ ขอขยายสเกลนิดนึง โอเค x 0 y 1อยู่ตรงนี้ ขอตรงนี้เป็น 1 เลย x 1 y 1ส่วน2ครับ นี่ครับ x 2 y 1ส่วน4ครับ x ลบ1 y 2ครับ x ลบ2 y 4ครับ แบบนี้ครับ กราฟเป็นแบบนี้ ชึบ โอเค ทีนี้มาดู y เท่ากับ1ส่วน3กำลัง x ครับ x 0 y 1 x 1 y 1ส่วน3 x 2 y 1ส่วน9 x ติดลบ1ได้3ครับ x ลบ2 y 9ครับ อ่ะ x 0 y 1สังเกตว่ากราฟผ่านจุด 0 1 เสมอ x 1 y 1ส่วน3ครับ x 2 y 1ส่วน9 x ลบ1 y เป็น3 x ลบ2 y เป็น9กราฟเป็นแบบนี้ครับชื่อแบบนี้ฮะ นี่แบบนี้ครับ โอเค ฝั่งขวาสังเกตว่าฝั่งขวาเป็นยังไงครับ ฝั่งขวาค่า x เป็นบวกใช่ไหมครับ เราจะพบว่าค่า x เป็นบวกสีน้ำเงินมันจะมากกว่าสีแดง1ส่วน2กำลัง x จะมากกว่า1ส่วน3กำลัง x ครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดฝั่งซ้าย x ติดลบเราจะได้ว่า1ส่วน2 1ส่วน3ยกกำลัง x จะมากกว่า1ส่วน2กำลัง x ครับ แบบนี้ครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับ นี่ก็คือสรุปคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชัน exponential นะครับ เอาละทีนี้ มาดูสิ่งที่ควรทราบครับ เส้นกราฟผ่านจุดอะไรเสมอ 0 1 เสมอ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะพอดยังไง กราฟจะผ่านจุด 0 1 เสมอ เห็นไหมฮะ เส้นกราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อไหร่ครับ ให้เดาครับ อันนี้ฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดครับ ฟังก์ชันลดนะครับ ตัวนี้คือฟังก์ชันลดนะ ฟังก์ชันลดก็คือมันลงมาเรื่อยๆแบบนี้ ฟังก์ชันเพิ่มก็คือก็ต้องเพิ่มไปแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อเนี่ยครับ y เท่ากับ2กำลัง x y เท่ากับ3กำลัง x นะครับ ต่างกันที่ a เท่านั้นครับ คือ a มากกว่า1ครับ และเป็นฟังก์ชันลดเมื่อเป็นเศษส่วนไงครับ a ต้องน้อยกว่า1แต่มีคอมเมนต์ไว้ว่า a ต้องมากกว่า0ตรงตามนิยามนะครับ ฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชันแบบใด ดูกราฟก็พอจะเดาได้เลย เห็นไหมครับ ดูกราฟก็พอจะเดาได้เลยว่า เป็นฟังก์ชันแบบ one to one ฟังก์ชัน เป็น one to one ก็ลากตั้งเป็นฟังก์ชัน ลากตั้งเป็นฟังก์ชัน ลากตะแคงตัด1จุด ลากตะแคงตัด1จุด แบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเนื้อหานี้ก็พอเท่านี้นะครับ ไปสู่เนื้อหาถัดไปนะครับ